สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมา บอกพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ถามกันมานะครับว่า ลูกใบ้นะครับกับลูกเสือมันต่างกันยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะไปบอกนะครับ ผมจะ มีลูกป้อนแถมมาด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องดูจากลูกป้อนนะครับ แล้ว ท้ายคลิปนะครับผมจะบอกวิธีทำให้นกคึกนะครับ คลิปนี้จะเอาแบบเนื้อๆไปเลยนะครับ ถ้าพี่ๆไม่อยากฟังแบบเท้าความเอาน้ำนะครับ ก็สังเกตดูได้ง่ายนะครับผมจะให้ดูลูกใบ้ก่อนนะครับ นี่ อ่ะผมจะให้ดูลูกป้อนก่อนนะครับนี่ลูกป้อน นะครับ อันนี้คือรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นลูกป้อนครับ สังเกตนะครับ ก็คือดูมุมปากมันนะครับ เห็นมุมปากมันไหมครับเป็นสีขาวนะครับนั่นเป็นปากอ่อนนะครับ ปากมันจะอ่อนนะครับ แล้วขาของมันนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับ ขามันจะออกเป็นสีเทาๆนะครับ อ๋อขออภัยในเสียงนกด้วยนะครับที่บ้านมัน ที่บ้านผมไม่ค่อยจะเงียบนะครับ อ่ะพอถัดมาจากลูกอ้อนนะครับก็จะกลายเป็นลูกใบ้แล้วนะครับ ลูกใบ้ดูยังไงนะครับ คุณเห็นมุมปากของมันไหมครับ นะครับเมื่อไหร่ที่ปากอ่อนของมันนะครับ หมดไปนะครับปากมันเริ่มแข็งนะครับ ปากสีขาวตรงมุมปากมันก็จะหมดนะครับ นั่นมันเข้าสู่ช่วงวัยของลูกใบ้นะครับ ก็คือมันเริ่มจะ หัดร้องเป็นเพลงแล้วนะครับ แล้วคุณดูขามันนะครับ เห็นไหมขามันจะเป็นสีเทาๆนะครับ อันนี้ยังไม่ยังไม่เป็นสีดำนะครับ ยังไม่เป็นสีดำหน้าเหลืองนะครับ เริ่มจะมีแล้วนะครับ แต่ยังไม่มากนะครับ ดู นี่ลูกป้อนเห็นไหมมุมปากสีขาวนะครับ พอมุมปากสีขาวหายไปนะครับก็จะกลายเป็น ลูกใบ้นะครับ ส่วนเสียงของมันนะครับมันจะมีเสียงนะครับเดี๋ยวผมลองทำก่อนนะครับ อ่ะ คือมันจะตอบรับนะครับ ถ้าเป็นลูกป้อนมาเลยนะครับ เนี่ยดูแค่มุมปากก็พอนะครับ พอมุมปากสีขาวหายไป นะก็จะกลายเป็นลูกใบ้ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เอาไปหัดเพลงนะครับ เอาไปเลี้ยงกับนกนะครับ คือมันจะเริ่มเรียนรู้นะครับเสียงเพลงแล้วนะครับ เนี่ยลูกใบมันจะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ถัดมาดู ลูกเสือนะครับ นี่ นี่จะเป็นลูกเสือนะครับ แข้งของมันนะครับขาของมันก็เริ่มจะเป็นสีดำแววแล้วนะครับ เริ่มจะออกดำแววนะครับ ขน เริ่มจะเป็น นกหนุ่มนะครับ แต่ตัวมันยังเล็กอยู่ รู้ได้ไงว่ามันเป็นลูกเสือนะครับ ส่วนมากพอมันถัดมาจากลูกใบ้นะครับลูกเสือนะครับ มันจะร้องเป็นเพลงแล้วนะครับแต่ว่าเพลงมันยังไม่เยอะนะครับ เพลงมันจะไม่เยอะ ก็สังเกตดูได้นะครับ จากหางนะครับ หางลูกนกกับหางลูกเสือกับหางนกแก่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูจากสีขนนะครับ แล้วก็ลักษณะตัวมันนะครับ ส่วนมากผมจะดูจากหน้าแข้งมันนะครับกับขนเหลืองที่หน้ามันนะครับ หน้าแข้งก็คือดำแววนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่าส่วน อ่า วิธีนะครับทำให้นกคึกนะครับ เอาง่ายๆเลยคือคุณต้องมีนกตัวเมียนะครับแค่นั้นเลยครับ แต่อยากได้แบบเนื้อๆนะครับผมก็จะบอกง่ายๆเลยครับคุณต้องมีนกตัวเมียนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ คุณเอานกตัวที่คุณอยากจะทำให้คึกนะครับมาแขวนไว้แบบนี้นะครับ แล้วเอาตัวเมียมาแขวนไว้ ตรงนี้นะครับ ข้างๆกันแล้วก็เอาตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้คึกเหมือนกันนะครับ มาแขวน ประกบคู่มันนะครับ แต่อย่าทำทุกวันนะครับ อย่าอย่าอย่าไปทำทุกวันนะครับอาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับ ส่วนนกของผมที่มันคึกได้ก็เพราะว่าผมไม่ได้มีนกตัวเมียนะครับ นกตัวเมียมันจะบินมานะครับบินมาหาตามธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนนกผมคึกนะครับก็แสดงว่าวันนั้นมีนกตัวเมียมานะครับแค่นั้นเลยนะครับ ก็ วิธีดูก็มีเท่านี้นะครับ ลูกใบ และ ลูกเสือนะครับ ก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ